ห้ามเลยไหมในการที่จะต้องออกงานกับ
เงื่อนไขเงื่อนไข
เงื่อนไข
เงื่อนเงื่อนไข <laughs> ตอนนี้พี่หนุ่มไม่ค่อยมีเงื่อนไขค่ะ
อ่า
พี่หนุ่มก็อาจพี่พี่หนุ่มก็ขอแบบว่าเคาะงานให้วิจีหน่อยว่าอันไหนจะเหมาะกับลูกอะค่ะ
อ่า
คืออะไรที่ทำให้
ค่ะ
อะไร
เราแบบเข้าไปคุยกับพี่หนุ่มแล้วเหมือนพี่หนุ่มใจอ่อนที่ยอมให้เราแบบไปเจอลูกแล้วก็สามารถรับงานคู่กับลูกได้อะไรเงี้ย
เอ่อพี่หนุ่มเขาเขาบอกกับพี่ว่าเขาเห็นพี่ใจเย็นขึ้นแล้วโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเขาก็เลยให้โอกาสอันเนี้ยค่ะก็ว่าน่าจะถึงเวลาแล้วที่พี่น่าจะรับงานคู่กับวิจิได้แล้วก็ตอนนี้ก็อนุญาตให้พบเจอลูกนอกสถานที่ได้พาไปกินข้าวกินไอติมไปเล่นของเล่นไปดูหนังได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แบบว่าเหมือนปม
เรียกได้ว่าสมการรอคอยไหมที่รอคอยมาตลอดระยะเวลาประมาณสี่ปีอะไรเงี้ย
ก็เรียกว่าสมสมการรอคอยมาก
เหมือนปมต่างๆที่เคยเกิดขึ้นระหว่างเรากับพี่หนุ่มตอนนี้เคลียร์หมดแล้วถูกไหมคะ
นะคะ สำหรับสำหรับพี่ตอนเนี้ย
ค่ะ
เคลียร์ออกหมดเลยไม่มีปมอีกต่อไปเลยเหมือนว่าเมื่อก่อนจะมีปมเหมือนเราอะตั้งป้อมเฝ้ารอใช่ไหมคะมันก็เลยเกิดสถานการณ์หลายๆอย่างเกิดขึ้นมาแต่พอตอนเนี้ยพอเราได้พูดคุยกันและพี่หนุ่มก็ให้โอกาสในการที่ได้กลับมาทำหน้าที่ของ
ค่ะ อืม
ของแม่หน้าที่ของแม่เนี่ยคือเวลาพี่พี่หนุ่มให้โอกาสให้เวลาพบเจอลูกก็ทำหน้าที่ตรงนั้นให้เต็มที่ให้ดีที่สุดเล่นกับลูกสอนลูกอะไรที่ลูกแบบว่าทานไม่ได้ทานไม่เป็นเขาก็ยกหน้าที่ให้พี่อะนะคะในการได้มีโอกาส
ค่ะ
สอนลูก
แล้วแล้ว
ค่ะ
อ่าแล้วอย่างเรื่องคดีความที่บอกขึ้นลงขึ้นศาลมันไปถึงยังไงมันจะจุดจบมันไปอยู่ตรงไหน อ่าจากที่แบบว่าเนี่ยได้ได้เจอลูกได้ออกงานกับลูก
ก็ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องณวันข้างหน้าก็ยังไม่ขอพูดตอนนี้ก่อนดีกว่านะคะ
จะ อ่าอ่า เราก็คือยุติไปเลยไหมคะเพราะว่าตอนนี้มันเหมือนจะกลับมาดีกันแล้วมันแบบ
ยังมีคดีอยู่ใช่ไหมยังมีเรื่องเรื่องคดียังมีอยู่ใช่ไหมเรื่องที่ต้องขึ้นศาลร่วมกัน
อ่า ตอนนี้ยังมีอยู่ไหมก็ยังมีอยู่ค่ะแต่ว่าณณเร็วๆนี้ค่ะก็จะจบแล้วค่ะ
มันไกล่เกลี่ยได้ใช่ไหมคะ
ก็ก็บอกตรงนี้เลยว่าไกล่เกลี่ยก็ยอมยอมจะยก ยกเลิกให้พี่หนุ่ม
อ๋
เอ
ค่ะ
ออันนี้เหมือนเรา
อ
ยอม
เดินทางแบบว่าง้อง้อแบบเต็มที่ไหมอะไรเงี้ยเพื่อลูกอะไรเงี้ยได้กลับมาอยู่กับลูกได้กลับมารับงานกับลูกเลย
ค่ะ คือ คือ ค่ะตอนนี้ เราคุยกันแล้วก็คิดเห็นตรงกันว่าถึงเวลาแล้วที่วีจิก็เริ่มโตแล้วถึงเวลาที่จะใช้ลูกอยู่ตรงกลางและเราก็ควรที่จะจับมือกันให้ลูกอ่ะมีความสุขจะทำอะไรก็แล้วแต่เราก็จะเห็นถึงการลูกค่ะอันดับแรก
อ่า อ่า